สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆมาสวนน้อยจ้าเพื่อนๆ ฝนบ่ค่อยตก แล้วบัดนี้งานพวกสุก็ยุ่งเนาะจ้ะเนาะก็บ่ค่อยได้มาสวนน้อยปานใด ก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยจ้ะเพื่อนๆเบิ่งนะ ถั่วฝักยาวก็ห้อยเต็มอยู่จ้ะเพื่อนๆบ่มีเวลาได้มาเก็บเลยจ้ะเลิกงานค่ำคันค่ำหลายก็มาบ่ได้จ้ะเนาะก็มืดๆค่ำๆก็มาก็บ่บ่สะดวกจ้ะเพื่อนๆเบิ่งนะ เต็มอยู่ข้างล่างนะจ้ะ นี่ก็จะเป็นใบงาสีเขียว ใบงาสีแดงจ้ะบ่ได้เก็บบ่ได้มาเก็บเพิ่นเพิ่นก็จะเริ่มจะแก่แล้วจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะนี่จ้ะแล้วก็นี่มื้อนี้ก็จะมาอัปเดต ดอกอัญชันจ้ะเพื่อนๆต้นอัญชันที่ว่าเราปลูกไปเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมาให้สูอยู่นี่แหมปลูกไว้ประมาณอ้าวได้ถ้าเพื่อนๆเบิ่งแน่นั่นเป็นดอกแล้วจ้าดอกเพิ่นเป็นดอกแล้วโอ้ยอัญชันเป็นดอกแล้วจ้าเพื่อนๆเป็นบ่หลายแต่ว่าก็โอเคอยู่เดี๋ยวเด้อสัวหญ้าออกก่อนโอ้ยบ่ได้มาสวนสองสามมื้อก็หญ้าขึ้นจ้าเพื่อนๆก็บ่ได้มาซุมื้อเนาะจ้ะเนาะก็ยุ่งงานจ้าเดี๋ยวเด้อสิจะให้เบิ่งนี่จ้ะนี่ต้นนี่เนาะต้นดอกอัญชันเนี่ยเพิ่นก็เริ่มแตกกิ่งสาขาออกมาหลายอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะนี่จ้ะเพื่อนๆนะเพิ่นเป็นดอกแล้วว้ายดีใจ เป็นดอกที่เป็นกลีบเดียวจ้ะเพื่อนๆกลีบเดียวเพื่อนๆเดี๋ยวเด้อ花咲いてるよนี่จ้ะเพื่อนๆเอ้ยเบิ่งแน่นี่จ้าเป็นดอกแล้วจ้าต้นอัญชันของสูเป็นดอกแล้วจ้านี่เนาะจ้าเนาะนี่เห็นบ่จ้าเดี๋ยวเด้อที่แคบๆสูกะไทยคลิปบ่ค่อยถนัดเดี๋ยวสุจะถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งชัดๆเนาะจ้ะเนาะนี่โอ้ยดีใจเพื่อนๆจ้าเพิ่นเกี่ยวเพิ่นกะพันขึ้นมาฮอดทีละเนี่ยเพิ่นพันขึ้นมาฮอดอันต้นข้าวโพดต้นยาวๆเนี่ยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวสิจะเอาให้เบิ่งเด้อ นี่จ้ะ นี่จะเป็นดอกอัญชันที่ลักษณะเป็นกลีบดอกกลีบเดียวบ่จ้ะเพื่อนๆเพิ่นเอิ้นนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าเป็นดอกเลยจ้ะดอกอัญชันของสุ นี่จ้ะเพื่อนๆโอ้ยดีใจเด้ปลูกเราได้เห็นผลผลิตเองนี่ โอ้ยมีความสุขหลายเพื่อนๆจ้ะนี่ไหม นี่จ้ะนี่จ้ะ เพิ่นเป็นดอกเลยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ต้นเพิ่นก็ เป็นดอกอยู่ต้นเดียวจ้ะเพื่อนๆต้นอื่นก็ทันได้เป็น โอ้ยแค่นี้สุก็ดีใจแล้วแหละ นี่เนาะเนี่ย ก็เริ่มจะเป็นดอกขึ้นมาอยู่นี่นี่จ้ะ ฝากกันไปนี่เนาะ โอ้ยดีใจเพื่อนๆนี่ไหม นี่จ้ะ คักขนาดคักขนาด โอ้ยนี่นี่แน่ นี่จ้ะ ดอกของเพื่อนเพื่อนๆ คักบ่ นี่เดี๋ยวได้จ้าเด้อเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ เมื่อกี้คนญี่ปุ่นเพิ่นมาอันมาทักสุสุเรน ตัดคลิปออกไปก่อนจ้ะนี่เนาะ นี่จ้ะต้นนี้ก็เป็นเป็นดอกจ้ะเพื่อนๆนี่ไหม นี่จ้ะเป็นดอกแล้วนี่ต้นนี้ก็เป็นเนาะจ้ะเนาะ สุกท้ายคลิปวัฒนาแต่ ที่หน่อย เนี่ย สุเว้าอยู่นี่ข้างล่างสุนี่ไหมเพื่อนๆเนี่ยสุมนเขา สุมนเขาตรงนี้จ้ะเนี่ย เนี่ย ไอ้ ผักไอ้โอบะใบงาสีเขียวสีแดงจ้ะ ไอ้ตรงนั้นก็แม่นนี่จ้ะ ตรงนี้ก็แม่นเรามองสู้ย่างนี่เนี่ยแค่ฝ่ามือเดียวเนี่ยจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆมึงนะโอ้ยดีใจ ดอกอัญชันเป็นดอกแล้วจ้าเพื่อนๆนี่จ้ะงามบ่จ้ะ เป็นดอกเดียวสุกก็ดีใจดอกนี่ เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเพิ่นจะเป็นให้เฮาหลายบ่เป็นดอกนะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้า ดอกอัญชันเป็นดอกแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเนี้ยตรงเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย นี่ นี่จะเป็นต้นกล้าของบีทรูทได้จ้ะเพื่อนๆที่ว่าเฮาปล่อยให้ ต้นเพิ่นแก่เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะเห็นบ่ ผลของการที่ว่าปล่อยให้ต้นเพิ่นแก่ ใบจนนาทีสุดท้ายเดี๋ยวเพิ่นก็จะโลนลงแถวเนี่ยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยบีทรูทนี่จ้ะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ยสุดดีใจเด้ เนี่ยดอกอัญชันเป็นดอกละ นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ อันมื้อนี้ก็ มานี่จ้า มาเอาถุงนี่ไหม ถุงรองเศษ เศษ อาหารเวลาเราล้างจานเนี่ยจ้ะ สุก็เอามามาครอบ ถุงครอบ เอาบักเขือเลนไว้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยบ่ยากจ้ะเนี่ยเพิ่นมีเพิ่นก็เป็นลักษณะถุงของเพิ่นอยู่จั่งซี้อยู่เนาะจ้ะเพื่อนๆนี่แหม เพิ่นเป็นถุงอยู่จั่งซี้เราก็เอา ถุงมาครอบแล้วก็มัดปากตรงนี้จ้ะเนี่ยเพิ่นจะมีแบบไป ให้เรามัดได้อยู่นี่เนาะเพื่อนๆก็เฮ็ดง่ายๆหรือจะเอาเชือกมาผูกตรงนี้ก็ได้จ้ะเพื่อนๆเนี่ยเราก็มัด ทบกันไปเลยตรงนี้นี่จ้ะนี่เนาะ นี่เฮ็ดง่ายๆจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าบ่เฮ็ดไว้เดี๋ยวบางเทื่อ ก็บ่รู้ว่าจะ ป้องกันแมลงได้บ่หรือจั่งใดก็ลองเบิ่งจ้ะเนี่ยลักษณะเพิ่นเนาะ ที่มื้อนั้นสุก็ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่นี่จ้ะ เพื่อนๆเนี่ยเฮ็ดไปเลยนี่ ก็บอกให้รู้อันถ้าเจอผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาสวนคนเดียวก็บ่ให้เพิ่นเด็ดจั่งซี้นะจ้ะเพิ่นก็จะได้รู้นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวสุก็จะปิดปากเลยเนี่ยเพิ่นเป็นถุงอยู่จั่งซี้แม่นบ่จ้ะ เพิ่นเป็นถุงอยู่จั่งซี้เราก็เอามาครอบ ครอบลงไปจั่งซี้เลยแล้วก็ มัดปากเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสุจะมัดมัดก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเด้อสุไอ้ถือกล้องมือเดียวจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆพอเราเอา ไอ้ถุงครอบลงไปเนี่ยเนาะก็รัดปากถุงง่ายๆนี่จ้ะเฮ็ดง่ายๆเลยจ้ะนี่เพื่อนๆนี่ นี่เนาะนี่เป็นปากปากถุงเพิ่น เห็นคักบ่นี่จ้ะ ผูกง่ายๆเลยจากนี้ลงไป นี่เนาะ นี่จ้าก็จะเป็น บักเขือเทศสีแดง แล้วก็ มานี่ก็จะเป็นบักเขือเทศหน่วยสีส้มๆจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เพิ่นก็มีพันธุ์ต่างๆของเพิ่นอยู่จ้ะ เป็นหน่วยสีส้มๆจ้ะเพื่อนๆสุก็ได้ทำการจองเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ สีส้มๆแล้ว ตรงเนี้ยจะเพื่อนๆจะเป็นสีเหลืองๆจ้ะเป็นหน่วยสีเหลืองเพิ่นจะบ่ค่อยดกหรอกจ้ะ เป็นหน่วยสีเหลืองๆนี่เนาะนี่จ้ะหน่วยจังซี้ นี่จ้ะเพิ่นเป็นหน่วยจังซี้ เดี๋ยวหน่วยนี้สุก็จะครอบไปเลยเพื่อนๆนี่ นี่เนาะจองไว้จองไว้จ้ะเพื่อนๆนี่ กันแมลงได้น้ำจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะก็ ปลูกผักในที่น้อยๆของสุก็จั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ก็รดน้ำแหน่บ่ได้มารดน้ำแหน่ ถ้ารดก็มีน้ำธรรมดากับน้ำซาวข้าวผสมกัน อั่น รดให้เพิ่นจ้ะเพื่อนๆถ้าใส่ปุ๋ยก็ปุ๋ยขี้ไก่ แต่ว่าสุบ่ได้ใส่ทันได้ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นอีกจักเทื่อดอกจ้ะผักต่างต่างเนี่ย บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นก็ ปล่อยให้เพิ่นใหญ่ตามธรรมชาติอุ้ยเพื่อนๆเบิ่งหมากกระเจี๊ยบสุเนี่ย หมากกระเจี๊ยบสีเขียวสีแดงของสุปาดเป็นหลายนี่พู้นน่ะ เบิ่งแหน่เพื่อนๆเนี่ยต้นนี้เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะบ่ได้เก็บ พู้นน่ะเบิ่งซุมนั้นน่ะจะไปเดี๋ยวจะไปเด็ด เบิ่งสีเขียวจ้ะเพื่อนๆเป็นหลายเนาะพู้นน่ะ นี่จ้ะ กระเจี๊ยบสีเขียวสีแดงสงสัยเพิ่นจะแก่เกินกินละ หน่วยแก่ๆเพิ่นน่ะเอาไปต้มกินได้จ้ะเพื่อนๆกินเป็นของ ของว่างต้มกินคือจั่งเราต้มกินถั่วอิหยังธรรมดานี่จ้ะเพื่อนๆกินได้จ้ะ กินเป็นของว่างก็ได้ นี่เนาะเนี่ยหน่วยเพิ่นก็เริ่มแก่แล้วจ้ะเพื่อนๆนะ ต้นเนี่ยเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะ นี่แหละเก็บไปได้เลยนี่แต่ว่าสุดจะทันได้บ่ทันเก็บดอกจ้ะเพื่อนๆอันนี้จะเป็น หมากกระเจี๊ยบสีเขียวจ้ะนี่สีเขียว เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาอัปเดตบักพริกจักหน่อยจ้ะ บักพริกเริ่มแดงแล้วจ้ะเพื่อนๆเริ่มแดงละ นี่เนาะ บ่ค่อยดกแต่ว่าก็เริ่มแดงเริ่มมันนี่ละ นี่จ้ะเพื่อนๆบักพริกเริ่มแดงเริ่มงามแล้วจ้ะ นี่เนาะนี่บักพริกกลุ่มนี้ก็ได้ทำการจองเรียบร้อยแล้วห้ามเด็ดว่าซั่นเถาะนี่จ้ะเฮ็ดง่ายๆเลย เอาถุงครอบลงไปง่ายๆให้เพิ่นรู้ว่าเราจองแล้วนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้จ้า มาอัปเดตเนาะ มาอัปเดตพริกแหน่ว่าเพิ่นไปฮอดไสก็เริ่มแดงแล้วจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ เอาถุงมาครอบนี่เนาะ ครอบไอ้บักเขือของเรานี่ กันแมลงนำจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มาอัปเดตเนาะ ดอกอัญชันจ้ะ ที่เพิ่นเริ่มเป็นดอกให้สุแล้ว นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะดอกอัญชันของสุ นี่จ้ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ